สวัสดีครับ มาพบกับ EP 6 ครับ วันนี้เราจะมาเล่น Treant Guard ต้นไม้ครับ ในแกลเลอรี่แนะนำว่าให้เล่นโล่กับ spike ครับ เพราะว่า ulti จะเสก spike มาแล้วก็เสกโล่ เมื่อโล่แตกก็ spike จะช่วยทำ damage ครับ แต่วันนี้เราจะมาเล่นต้นไม้สาย ulti ครับ ชิ้นแรกที่เราจะเลือกคือ item ใหม่ครับ จะเลือกสายที่เราต้องการครับ มาถึงหัก 250 เลย ถ้าใครซื้อ skill ของเรา เราจะได้เงินครับ skill ละ 10 ตานี้ผมคิดว่าคนน่าจะเล่น ulti กันเยอะ หรือไม่ผมก็จะกักไม่ให้เขาอยากซื้อ ulti กันเงี้ยครับ ผมก็เลยเลือก ulti มาเพราะว่าผมจะเล่น ulti แอบจิตวิทยานิดนึง ตาแรกแล้วก็มีคนซื้อไปแล้วครับ 1 2 3 3 skill ก็ชัดๆเลยก็คือ ตัวฟอสเมดครับ ที่เล่น ulti ส่วนแล้วก็อีกา ส่วนใหญ่อีกาเขาจะเล่นวูนก่อนเพื่อเอามายื้อเอามายืนช่วงแรก แต่ว่าท้ายเกมคือสำหรับอีกาสำหรับผมคือต้องมี skill ทองของ ulti ให้ยิง ulti นัดแรกได้ครับ แล้วก็พอวูนเยอะๆก็ยิงแรงอะไรเงี้ย ต้นเกมเราไม่มีของครับ ก็ต้องแพ้ตามปกติอยู่แล้ว โอ้ แต่ว่ายังชนะเฉย ขนาดมีวูน3 skill เนี่ยยังแพ้อีกเหรอ ต้นไม้นี่เก่งจริงนะครับ และเราก็มีเงินละ ตานี้ไม่มี skill หลบ เราสามารถซื้อ skill ที่ทำ damage เยอะเท่าไหร่ก็ได้ครับ ไม่ต้องกลัวว่าจะทำ damage ไปแล้วเขาจะได้ค่าหลบ ขอ20ไม่พอ ไม่เป็นไรครับ ได้เก็บดอกเบี้ย40 คนนี้เป็นสายวูนครับ สายวูนวูนเลยแหละ ถ้าเล่นสายอื่นฉีกๆแบบผมตอนคลิปแรกนี่ เจอแรงสูงๆนี่ยับแน่นอนครับ และเขาเพิ่งมี skill เดียว นี่ขนาดเรายังไม่มี skill เลยเนี่ย เรายังชนะได้เรื่อยๆอยู่เลย ตัวมันก็โหดเกิน ซื้อเป็นโล่กับ spike ครับ skill หลักที่ต้องซื้ออยู่แล้ว แต่ว่าผมจะเน้นไปที่ ulti ครับ ตอนนี้ผมมาต้องการ ให้คนเขากด skill มาอีกหนึ่ง skill ครับ อาจจะ refresh หนึ่งที ทันไหม เปลี่ยนใจครับไม่กดครับ เดี๋ยวเก็บตังค์ไว้ซื้อ spike เพิ่มแล้วกัน คือความคิดผมตอนนี้คือไม่จำเป็นต้องมี spike ตัวใหญ่มากก็ได้ครับเดี๋ยวถ้า ulti เราเยอะแล้วเดี๋ยวเราเสกขึ้นมารัวๆได้ เจอกับตัวใหม่ครับ คนนี้เล่นสายโล่ ปกติต้องเล่นสายโล่ แต่ว่าเขาเล่นเป็นวูนนำมาก่อนละ น่าจะเป็นเพราะตะเกียงให้เลเวลวูนไป damage เขาเยอะมาก เรียบร้อยครับ เราแพ้ และเงินเรามี 1,000 พอดีครับ ซื้อได้ 5 skill สายโล่ยังไม่เล่นครับ แอบลังเลนิดนึงว่า spike contact หรือว่า ulti control ดีเลือกเป็น ulti ครับ เน้น ulti ก่อน แล้ว refresh หา ulti แล้วก็ได้ ulti มาอีกหนึ่ง skill ครับ โอเค เงินพอ refresh อีกหนึ่งที เช็คก่อนว่ามีสาย attack เยอะไหมเผื่อจะซื้อ attack mid แต่เลือกเป็นโล่ spike ครับ ตานี้คาดว่าน่าจะเล่นเป็นสาย ulti นำแล้วโล่ตามครับ ไม่ได้เล่น spike ตาม เจอสาย ulti เหมือนกันครับ คนนี้เป็น ulti น้ำแข็ง จะยิง ulti มากขึ้นตามจำนวนน้ำแข็งที่เราติด น่าจะสู้ไม่ไหวครับ เป็นตัวต้นเกมที่ยิงแรงมาก ตัวอื่นสาย ulti จะยิงไม่ค่อยแรงครับ แต่คนนี้สาย ulti นี่แรงตั้งแต่ต้นเกมเลย และชิ้นที่2ครับ เข็มทิศนี่ผมไม่ค่อยชอบเลยนะ เพราะว่าอยู่ที่ดวงเลยอะ แล้วผมเลือกเป็น ขอเช็ค item คนอื่นสักครู่ครับ ลังเลว่าจะเอาอะไรดี และมงกุฎมา ยังไม่เอาครับ skill rare เรายังไม่ค่อยมี เลือกเป็นเมื่อ refresh เราจะได้ซื้อฟรีครับ ก็ประหยัดค่า refresh ไปสักหน่อย เลือกเป็น spike ครับ และ ulti spike ยังไม่เล่น 100% ครับ รอเงินให้พอ 20 แล้วเดี๋ยวจะ refresh หา ulti ไม่พอครับเงินไม่มา ตอนนี้เราอยู่รองโหลแล้วครับ แพ้ไป2ตาเองนะเนี่ยร่วงยาวเลย เจอกับเจ้าพิกสายคริครับ น่าจะเป็นเลดคริหรือเปล่า เน้นคริเวทอะไรอย่างเงี้ย ยิงพิษออกมาแล้วคริหนักๆ แต่ skill เขายังไม่ครบครับ เหมือน rate เขายังไม่ค่อยได้ up เยอะหรือเปล่า ยิงลูกไฟออกมาน้อยมากเลย ปกติ เล่นพิกนี่ลูกไฟยิงออกมา damage นำ attack ไปไกลเลยนะ สาย attack สายคีเรายังไม่เล่นครับ หา ulti ด่วน ได้แล้ว ulti และ ulti สายแรครับ เลือกเป็น charge damage ครับ เวลาลูกน้อง spike ของเราช่วยกันตีอ่ะ เอ้า พลาดนะครับ เมื่อกี้พลาด ไม่ได้กด ulti ขีเมื่อกี้ แล้วเจอนากาครับ คนนี้เล่นเป็นวูนนำนะครับ นากาเป็นสาย ถ้าตามที่แนะนำคือน้ำแข็งวูน เมื่อทำน้ำแข็งใส่เราได้แล้วเราจะ ติดค่าวูนเพิ่มขึ้นครับ แล้วสไปซ์เรามี2ลูกแล้ว เริ่มแข็งครับ ถ้าคุณทำ damage ช้านี่คุณจะเอาสไปซ์ผมไม่ลงนะครับ แล้วก็เลือกเป็น skill spike มาครับ ผิดคาดครับ ตอนแรกนึกว่าจะเล่น ulti โลกกลายเป็น ulti spike ครับ refresh หา แล้วซื้อเป็นคอกาดครับ ulti คิมาแล้ว แล้วบูน โลสไปซ์ไม่เล่นครับ เจอ ulti แต่ว่าเก็บเงินไว้ก่อนครับ ulti ชิว ultimate นี่ค่อนข้างดีเลยนะ combo กับ ulti พอเราพอดีเลย ว่า ulti เรานี่พอใช้ปุ๊บจะเสกเกาะขึ้นมาด้วย เจอกับนากาอีกตัวหนึ่งครับ คนนี้ damage ค่อนข้างแข็งแรงครับ สายน้ำแข็งนำมาเลย จะสู้ได้หรือไม่ครับ สูสีครับ damage แต่เกาะเราหนาครับ โอ้โห พลังคอกาดเลยครับ ช่วย ยื้อ damage ให้เราได้ครับ และเลือก ulti มาครับ ulti บูน attack แล้วได้ค่า ulti มาแล้วครับ ulti shield ultimate นี่ อัพเต็มแล้ว ulti เราทีโล่หนาๆเลยครับ แล้วเลือกอัพเป็น Energy Ultimate ครับ โล่ขาดอีกหนึ่งครับ อยากอัพ และก็เลือกอัพไปในที่สุดครับ เมื่อโล่ดาวขึ้นแล้วโล่เราก็จะแข็งแรงขึ้นครับ มาแล้วครับ เขาวูนหนักมาก damage แรงจัดๆมาดูกันว่า ulti เราจะยื้อไหวหรือไม่ครับ ชาร์จ ulti ทีหนึ่งโล่ขึ้นมา500ครับ เรียบร้อยครับ ยิงไป เลือกเป็น skill ulti ล้วนๆครับ ลังเลนิดนึงครับ เพราะว่า ulti spike ก็คือลูก ulti ที่เราเสกมาจะตัวใหญ่ขึ้นนิดนึง แต่ ulti คีนี่ถ้าเกิดเราทำคีได้ แล้วเราเล่นถ้าเกิดเราเล่นไปคีเวทอะไรอย่างเงี้ยแล้วลูกน้องช่วยกันทำ damage หรือ ลูกน้องเรามี Marble Spike อ่ะ ช่วยกันคีได้ขึ้นมาก็ เราก็จะไอ้นี่ ได้แต้ม ulti มาไวขึ้นครับแต่ตอนนี้อยากได้ ulti สีทองครับ จะเริ่มเน้นไปทาง ulti หนักๆละ เจอกับสายวูนจ๋าๆครับ ซึ่ง skill เขา21แล้ว แต่ยังไม่ damage ยังไม่มากพอครับ โล่เราค่อนข้างหนาครับ ulti เลือกเป็น แหวนครับ แหวน refresh เอามา refresh ฟรีเพื่อ combo กับ skill 2เอ้ยกับ item ชิ้นที่2ครับ จะได้ประหยัดเงินมากขึ้น แล้วก็ได้ refresh หาของด้วย สายคลิกยังเราไม่เล่นครับ เลือกเป็น charge damage ครับ charge damage แต่เรายังไม่ค่อยมีตัวช่วยกันทำ damage เลย แล้ว ulti มาแล้วครับ skill ทอง refresh ยังเหลืออยู่ครับ เลย refresh เล่นซะหน่อย ตอนนี้เรา ต้องการ Spike Marble ครับ หลักเลย สายโล่เรา อาจจะไม่เล่นครับ เน้น ulti กับ Spike Marble แล้วตอนนี้ แล้วเจอสายวูนจ๋าๆครับ เขาน่าจะเล่นเป็นสายวูนโล่แน่ๆเลย สาย Shield Strike หรือเปล่า แล้วเช็คค่า ulti ครับ Spike เรามา2ตัว3ตัวแล้ว ulti เขา ลงมาพร้อมกับ ulti เราพอดีเลยนะ ทำให้แบบว่าเรามีโล่มากัน ulti เขาพอดีเป๊ะเลย ทำให้เขาทำ damage เราไม่เข้า แล้ว refresh ฟรีครับ หา ulti กับ Spike Spike นี่ไม่เอาครับ ตอนนี้ต้องการ Spike Marble ครับ ตอนนั้นคิดได้หรือเปล่าว่าต้องซื้อ และก็ซื้อจริงๆครับ ulti มาอีกหนึ่ง Spike อีกหนึ่งเวล ซื้อไหม ซื้อครับ refresh หนึ่งทีแล้วเจอ ulti ครับ แล้วซื้อเลยครับ รอไม่ไหว จริงๆก็รอได้นะ แล้วเจอสาย ulti ครับ แต่เรามี skill ทองแล้วเขายังไม่มีครับ เราได้เปรียบ แล้ว Spike เราเริ่มยิงแล้วครับ เริ่มมีคิมาเรื่อยๆ เรียบร้อยครับ ยิงไม่เข้าสินะ โลค่อนข้างหนาครับ refresh ฟรีหา ulti ครับ ชาร์จคิไม่เอาครับ ซื้อเป็น Deep Mastery เพิ่มความอึดให้โล่ของเรา แล้วซื้อ ulti เพิ่มมา กะว่าต้องการให้ ulti เราขึ้น4ดาวครับ แล้วซื้อ Energy Ultimate ครับ อีก3เท่านั้น ลืมดู Spike เลยครับ ซื้อเป็น Spike Contact ครับ โลยังไม่เล่น เงินเหลือ300เก็บไว้ก่อน จริงด้วยครับ เจ้าพิกสาย คริเวทครับ โดนยิงไปก่อน แต่ค่า rate เขายังน้อยครับ พิกเขายังออกมาไม่เยอะ เรียบร้อยครับ ทำ damage เราไม่ทัน แล้วเรา refresh รัวเลยครับ ไม่เจอ ulti เลย โอ้โห แล้วคนอื่นเขาซื้อรัวเลย แล้วซื้อเป็น Spike Marble เพิ่มอีกหนึ่งครับ มาช่วยกันทำ damage สักหน่อย และโล่ Spike ก็ดีครับ ช่วยกันสร้างโล่ แล้วก็แปลงโล่เป็นค่า rate ulti มาแล้วครับ แต่เหลือเงิน500ไม่เก็บครับ ไปต่อ แล้วคอกาดก็น่าสนใจครับ เหลือเงินไว้สักหน่อย เจอกับสายน้ำแข็งครับ แต่น้ำแข็งยังไม่เยอะเท่าไหร่ครับ damage ยังไม่แน่น น่าจะทำ damage สู้เราไม่ได้ครับ เรียบร้อย โอ้คอกาดก็ไม่เล่นครับ อันนี้ลังเลนิดนึง เลือกเป็น charge damage ครับ ได้แล้ว และเลือกเป็น Ultimate Control ครับ ทำให้ spike ที่เสกออกมาตัวใหญ่ขึ้นนิดนึงครับ แล้วก็เลือก spike เพื่อขึ้น 3 ดาวครับ โอ้มือลั่นครับ ไม่ทันได้ซื้อ กด refresh รัว เลือกเป็น stun ultimate ครับ เงินเหลือ 300 แล้วเขามีน้ำแข็งสีทองแล้วด้วย โอ้โห แล้วเริ่มแรงขึ้นเรื่อยๆครับ น้ำแข็งเริ่มเกาะหัวเป็นพันแล้วเรียบร้อยครับ ดอกนี้ แรงจัดๆ ดูทรงแล้วน่าจะสู้คนนี้ไม่ได้นะครับ แล้วก็เลือก skill เป็น stun ultimate แล้ว refresh เล่นครับ ได้ คี ulti ครบแล้วครับ แล้วซื้อคอกาดขั้นที่2มา เหลือเงิน 300 ครับ refresh เล่นเลยครับ ขอเล่น refresh อีก 100 อ่ะแล้วลั่นครับ เลยอีกแล้ว เลยอีกแล้วครับ โอ้โห refresh รัวๆเพื่อให้ได้ ซื้อฟรีของอันที่2แล้วมาซื้อ skill rare ครับ จะได้ไม่เจ็บหนักเกินไป แล้วอีกาเขาได้มงกุฎเป็นชิ้นที่3ครับ โอ้โห skill เขาค่อนข้าง combo เลยนะ item ไม่ใช่สิ ไม่ใช่ skill สมบัติเขาค่อนข้าง combo เลย แล้วเราก็ refresh เล่นอีกแล้วครับ เลือกเป็น Freeze Antidote ครับ เพราะเราแพ้มา แล้วเพิ่มเลือดให้ spike สักหน่อยครับ แล้วก็เพิ่มโล่ครับ ถ้าตีติดคีเราก็จะได้โล่เพิ่มมา Deep Mastery ครับ โล่เราจะแข็งขึ้น ตอนนี้ที่เล็งคืออยากได้ Fury Energy ครับ แต่มันโผล่มาให้ตั้งเยอะแล้วไม่ซื้อเองไง นี่ครับ มาถึงเสกเพิ่มเกาะมา500ครับ สายฟ้าเขายิงมาไม่เข้าเลยครับ ทะลวงเกาะเราไม่ไหวครับ Deep Mastery เราแข็ง เรียบร้อยครับ อีกา แล้ว Twin Spike โผล่มาเฉยครับ แล้ว Fury Energy ก็มาครับ refresh เล่นยังไม่เสร็จเลยครับ แล้วเลือกเป็น Magic Ki ครับ ให้ ulti skill ulti passive ของ ulti เราครับ ที่ Spike ช่วยทำ damage เป็นเวท มันติดคี ตอนนี้ ulti เรายังไม่ค่อยถี่มากครับ แต่ว่าโล่ค่อนข้างแข็ง และอีกฝ่ายนี่ เลดสีทองนะครับ แต่ damage ยังไม่มากพอที่จะเจาะเกาะเราเข้า แล้ว Frost Mage เขาโดน สายน้ำแข็งระเบิดใส่ไปแล้วครับ แล้ว refresh ฟรีเล่นยาวเลยครับ ลังเลนิดนึงครับว่าจะเลือกชิ้นไหนดีดีทั้ง3อันเลย อ๋อ ตอนนี้ค่าซื้อเราฟรีแล้วครับ ผมเลย refresh หา skill rare เพื่อความคุ้มค่าแล้วเลือกเป็น ป่าบอลใส่คู่ต่อสู้ครับ เหลือ200เก็บดอกเบี้ยครับ แล้วคนนี้คีโอ้โห แบบคีเลยเนี่ย จงรักภักดีอะไรกับคีขนาดนั้น เอาละผม ulti ทีโล่2,000เลยเหรอ เยอะเกิน น่าจะเพราะว่าเมื่อกี้ และ refresh ฟรีเหลืออยู่ครับ เมื่อกี้น่าจะเพราะเราอัพ ulti Spike เราเยอะหรือเปล่านะ มันเลยแบบว่าเพิ่มเกาะมาเยอะ แล้ว เหลือกัน4คนแล้วครับ เลือกเป็น Fully Energy ครับ เพิ่มเลือดให้สไปซ์สักหน่อย ตอนนี้ผมต้องการ Freeze Antidote ครับ เพราะว่าคนที่เราแพ้คนเดียวมีแค่ ตัวงูน้ำแข็งสายน้ำแข็งสุดๆอย่างเงี้ย วูนี่ไม่ค่อยต้องการเท่าไหร่ครับ ulti ก็ไม่เล่นแล้ว ต้องการ spike อีก4แล้วก็ Freeze Antidote ครับ ก็เลือกเป็นโลเลดมาแล้วครับ Ultimate Control อัพเต็มแล้ว Wound Ultimate ครับ อัพมาให้เต็มๆเฉยๆครับ ไม่ได้มีประสงค์อะไร และตามหา skill rare ครับ เพื่อซื้อฟรีเพื่อความคุ้มค่าแล้วมาแล้วครับ Freeze Antidote เราต้องมีอัพเต็มเลยไม่งั้นเราเจอเขาแบบอัดน้ำแข็งหนักๆแล้วน้ำแข็งระเบิดฟอนโนวาเขาแรงจัดแล้วเรียบร้อยครับ โดนปาบอลอัดหน้าไปอย่างเจ็บไม่ใช่สิ passive ของ ulti เรา แล้วตัวน้ำแข็งไปแล้วครับ ไม่ต้องซื้อ Freeze Antidote แล้วครับ เหลือสาย Wound กับสายโลเลดเลือกเป็นปาบอลใส่หน้าครับ กะว่าถ้าเกิดเขาติด Final Defense เราอาจจะปาบอลทะลวงโล่เข้าไปเลยอะไรเงี้ยครับ แล้วซื้อสายเลดขึ้นมา โอ้แล้ว Fury Energy อัพขั้นครับ เรามีแปลงโล่เป็นค่า Fury อยู่ครับ น่าจะมาไวครับ เกรด Fury ของเรา แล้วปาเข้าไปครับ damage เรียบร้อยครับ เขา Final Defense ขึ้นมาแล้ว โล่แตกแล้ว แล้วก็แตกพร้อมกันทีเดียว2คนเลยครับ คนอีกคนโดนเราตัวปลอมเราจัดการไป ก็ถ้าของเรามาดีๆเงี้ย เล่นสนุกเล่นโกงมากครับ โลอย่างหนาครับ เป็นหมื่น